ถึง จริงๆ ถ้าแบบว่าเราฉีดเป็น full dose ของเขาคือแบบว่าอยู่ได้ถึงหกเดือน ถ้าเราแบบว่าใช่ค่ะ ซึ่งซึ่งทำให้แบบว่าแบบถ้าเราแต่งหน้าติด ถึงเราจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าถ้าผิวเราดีคือจบใช่
อ่ะ แสดงว่าเราก็คาดหวังว่าอันเนี้ยคือถ้าไม่แต่งหน้าหน้าเราหน้าสดเราคือชนะแล้ว
มันอยู่ที่หน้าคนด้วย มันอยู่ที่หน้าคนด้วย สมมติว่าถ้าเราทำหน้าอย่างเงี้ย เราอาจจะไม่ชนะเลยแล้วต้อง
ไม่ใช่ใส่เข้าไว้ใส่เข้าไว้
อะไรเงี้ยเป็นไปได้ สดต้องต้องต้องแบบอยู่ที่ feel feel ด้วย
เออ
ใช่ ซึ่งมันอยู่ที่คือการโบรู้สึกว่าการทำหัตถการอันเนี้ยมันไม่ใช่แค่ทำหัตถการสวยขึ้นสวยขึ้น แต่มันทำให้เรามั่นใจในตัวเอง และเรารักตัวเองมากขึ้นที่เราดูดีขึ้นหรือเปล่า หรือว่าสิ่งนี้จะทำให้เป็นตัวเราที่ดีขึ้นในทุกวันหรือเปล่า อืม
มัน
อืม
มันภูมิใจเลยว่าเกินเกินฝันเรามาที่แบบว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรอะ
มีผมไหมคะ ตรงนี้มีผมมีอะไรปะ
<laughs> มีตรงนี้เธอ
เออ
ได้อยู่โอเคอ่ะเธอไปดูก่อนลูกเขาคันแล้ว
เออ
ดึงออกได้เลยนะคะ ดึงทิ้งเลย โอเค
เออ
เรื่องของลูก
ขออย่า
เออ
ที่จริงรู้สึกไงว่าพอเราฉีกหัตถการมาเหมือนว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญเลย
ห้ามใช้ห้ามใช้คำว่าเชี่ยวชาญ
เออ
หนูไม่เชี่ยวชาญ
ห้ามใช้คำนี้ ผู้ที่แบบว่าเออผ่านมาหลายอันเนี้ย
คำวอร์ดคำวอร์ด
ข้ามวอร์ดมาอย่างเงี้ย
คุณพี่ต้องการพูดว่า
รู้สึกยังไงบ้างเขาแบบเราทำมาจนวันเนี้ยเขาเลือกเรารู้สึกว่า
เขาภูมิใจขนาด
มือหมอ
ประสบความสำเร็จสักทีเขาเล็งเห็นว่าเราเหมาะสม
เออภูมิใจขนาดไหนอืม
โอ้ย
ผิวพรรณอะไรอืม
หนูรู้สึกว่าคือหนูว่าไม่ใช่คนที่ผิวดีอะไร แบบว่าหนูหนูจะบอกทุกคนเสมอว่าหนูเสพติดความ
อ่า
perfect ทั้งทั้งที่ตัวหนูเองไม่ perfect คือถ้าดูดีๆหนูอะคือผิวไม่ได้ดีขนาดนั้น หมายถึงว่าหนูจะมีร่องมีรอยตามตัวคือหนูเป็นคนที่แบบผิวแพ้ง่ายมากๆ
อืม
ตามแบบหมายถึงตาม body อย่างเงี้ยก็จะมีมีผื่นมี แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือการมั่นใจที่เราเป็นแบบเนี้ย แล้วเราจะทำสิ่งเนี้ยให้ดีขึ้นยังไงจากที่ทุนเดิมเป็น
อืม อืม
คือหนูไม่ได้บอกว่าหนูหน้าตาสวยมาก หรือแบบว่าหนูผิวดีสุดๆ แต่ว่าหนูรู้สึกดีใจที่แบบว่าเอ่อทางทางวิทยาลัยเนี่ยเลือกเลือกหนู หนูก็จะแบบทำแรงบันดาลใจนี้ให้เต็มที่เพราะหนูรู้สึกว่าการทำหัตถการไม่ใช่แค่ทำหัตถการไม่ใช่แค่ฉีดหน้าสวยสวยสวยแล้วจบ
อืม
แต่มันคือการให้มันคือการทำให้เรามั่นใจในตัวเอง และเป็นเราที่ดีขึ้น ความเริ่มเขาเรียกว่าอะไรอะความการจุดเริ่มต้นมันมาแค่จากความมั่นใจ แค่ส่องกระจกทุกวันแล้วอุ๊ยวันนี้รู้สึกดีจังเลยที่เราดูดีขึ้น รู้สึกว่าอยากออกไปแต่งตัวสวยๆ อยากทำอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นต่อแบบนี้ค่ะ
อย่างผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันจะเติมเต็มในส่วนไหนของเราได้บ้าง
เติมเต็มในส่วนไหนในส่วนหน้า
หมายถึงหมายถึงว่าส่วนแบบว่าเออมันจะดูฟูมันจะดูสดใสมันจะดูแบบ
มันจะฉ่ำน้ำมันจะฉ่ำน้ำมันจะฉ่ำน้ำยังไงมะเออ
หนูขอโทษคุณลูกค้า <laughs> หนูขอโทษคุณลูกค้า อ๋อค่ะ เออคือจริงๆ
ที่รู้สึกว่ามันข้อบกจุดบกพร่องที่อยากตรงนี้เพิ่มอีกหน่อยเติม
คือเห็นเห็นอย่างนี้นี่คือหลาย ๆ คน คือปกติหนูจะชอบพูดบนเวทีใช่ไหมว่าโบกี้สวยไหมคะ แล้วคนดูก็ตอบสวยใช่ไหมเพราะคนดูเขามาดูหนูก็ตอบสวยอยู่แล้ว สวย หนูก็จะบอกว่าที่โบสวย เพราะโบกำลังทำสิ่งที่ตัวเองรักอย่างมีความสุข
เอ้ย
สิ่งนี้เลยทำให้โบดูสวยขึ้น อันนี้เรื่องจริง เพราะว่าอันนั้นอ่ะมันคือความออร่าในจุดที่เราอ่ะชอบร้องเพลงมากๆ แล้วพอเราทำร้องเพลงเนี่ยให้คนอื่นดู คนอื่นก็เลยมองว่าสวย แต่จริงๆเราอาจจะไม่ได้สวยขนาดนั้น
อ่ะ
เลยบอกว่าถ้าโบกี้ลบหน้าตอนนี้ คือโบกี้ไม่ได้สวยขนาดนั้นแน่นอน เพราะฉะนั้นเรามาทำให้เราสวยขนาดนั้นกันเถอะ
อ่า
รูปที่เราแต่งมามันเป็นยังไงเราสามารถเป็นได้
อ่า
แค่เรามีสภาพผิวหน้าที่พร้อมที่จะเป็น
อ่า
อ่า
คุณพร้อมที่จะหน้าปลอมแบบโบกี้หรือยังคะ
เออแสดงว่าอย่างนี้ไปก็คือพอเจอหน้าโบกี้ปุ๊บตรงปกเลยใช้คำว่าตรงปกได้เลย
ปกเป็นแบบไหน
ปกที่เราอยู่ที่เราโพสต์ไง
ที่เราโพสต์ไง
มันต้องอยู่ที่หนูโพสอะเป็นรูปแบบไหน
เออ
อ่า
เออ
บางวันหนูหนูก็เลยวางแผนให้ตัวเองโพสต์รูปที่
อืม
มันดูแย่มากๆ แบบมันจะใช้คำว่าแย่มากๆ เพื่อที่จะให้คนชมว่า ตัวจริงสวยมากเลยสวยกว่าในรูป
สวยกว่าในรูป
โอ้วางกลยุทธ์เถอะ
อีกอะไรอย่างนี้ ใช่ เพราะว่าในรูปมันแย่มาก
เออ
เราต้องลงสลับกันค่ะบางวันเราจะลงรูปที่แบบหน้าเปลือยโดยที่
อ๋อ
เราแบบอะไรอย่างนั้น
อ่า
อ่ะเธอฝากเลยเธอฝากลูกค้าดู
อุ๊ย <laughs> ค่ะขอฝากนะคะ ก็วิทารันนะคะ ฝากไว้ในหัวใจทุกคนนะคะ จะบอกว่าเป็นหัตถการที่ไม่ใช่แค่หัตถการ ความสวยที่สำคัญแล้วต้องมั่นใจในตัวเองด้วยค่ะ
เออ
อืมแนะนำแนะนำถ้าคนจะต้องไปทำตามมันต้องต้องเลือกสรรยังไงให้ถูกกับ
นี่ก็เลือกเลยเลือกเลือกผลิตภัณฑ์ แอล จี Aesthetic วิทารัน ก็คือเขาเรียกได้ว่าเป็นหัตถการที่ทำให้หน้าเด็กลง
อืม
คือเชื่อว่า สถาบันการแพทย์ การเสริมความงามชั้นนำเลือกใช้
อืม ครับ
ตัวนี้อยู่แล้วค่ะ
อืม
อ่ะพูดถึง
ครับขออนุญาตย้อนถามเมื่อกี้ที่บอกว่าลงรูปมีทั้งสวยมีทั้งไม่สวยอะไรเงี้ยมันก็เป็นที่มาที่ไปของเราที่คนเอารูปเราไปเปรียบ
เอารูปมาเทียบ
อย่างในกลุ่มแฟนคลับอะไรเงี้ย
เทียบหรือว่า ตัวจริงของเรากันในโซเชียลเราเห็นยัง
ไม่
ในกลุ่มแฟนคลับที่เข้าไปแล้วแบบมีแต่รูปแบบตลกตลกฮาๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชัวร์ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ อันนี้เห็นแล้ว
เออเออ
อันนี้เห็นแล้ว
เป็นไงเป็นไง
เออ
เป็นไงบ้างเราอยากจะ
หนู
ตอบคนโพสต์ไหมหรือว่าไง
เออ
คือคนโพสต์อะคือหนูเอง
อ๋อเหรอ
คือคือทุกอย่างหนูอะแค่โพสต์รูปเยอะมากๆ ที่เป็นรูปที่กำลังทำสิ่งต่างๆ ที่อาจจะดูน่าเกลียด
อืม
<laughs> ที่อาจจะดูแบบหน้าตาแบบว่าไม่ไหวแต่ณตอนนั้นก็หนูก็ไม่คิดว่าจะมีคน save ไง
เซฟไว้
เออ
ซึ่งแฟนคลับเนี่ย ตอนนี้จากแฟนคลับมุ่งสู่ anti fan แล้ว <laughs> คือแฟนคลับคือ save รูปแล้วก็หนูไม่เข้าใจว่าเขา
เออ
save ทันได้ยังไง บางรูปหนูไม่ไม่ได้มีแล้ว แต่ว่าเขามีทุกรูปในทุกอิริยาบถที่เราทำหน้าที่คนว่าเป็นมีม
อืม
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มีม เราแค่ไม่แต่งหน้าเฉยๆ จริงๆมันอาจจะเป็นที่หน้าเราเลยเป็นมี
เออ
อ๋อ
เลยกลายเป็นมีม
เขาเขาข้างใครเราแหละ
ไม่ทราบแต่ว่าล่าสุดหนูเข้าไปใน Open Chat ตัวเอง
เออ
และหนูก็โดน
โดน
โดน
เป็นศิลปินไทยคนแรกที่โดน
ออกมา
Open Chat ตัวเองบล็อก
บล็อก
เออ
ทำไมเขาเข้าใจผิดยังไงอ่ะมัน
เพราะว่าอะไร
หนูตั้งชื่อว่าโบกี้ตัวปลอม
อ่า
คือหนูไม่อยากแบบไม่อยากให้คนรู้ว่าเป็นตัวจริง แต่ว่าอยากเข้าไปแบบอยากเข้าไปแบบแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อ่า
แล้วหนูก็ส่งรูปตัวเองไปอะไรเงี้ย แต่ว่าเหมือนแอดมินเขาไม่เชื่อว่าเป็นหนู
อ่าเขาก็เลยบอก
เขาบล็อกเลย
บล็อก
อ่า
แล้วก็บล็อกแบบว่าใช้ ไอ ดีเดิมไม่ได้คือออกไปตลอดกาล
ไม่ได้
อ่า
แล้ว
ตอนตอนนั้นตกใจไหม
แล้วเราต้องไปอธิบายยังไงเราอธิบายยังไงอ่ะ
หนูก็หนูก็เลยลง story ว่าศิลปินไทยคนแรกที่โดนแอดมินของตัวเองบล็อกของแบบแฟนคลับตัว
ใช่
อ๋อคือคือเธอก็ไม่ได้บอกเขาก่อนด้วยว่าเธอจะเข้าไป
เองบล็อก ไม่บอก
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กว่า
เซอร์ไพรส์
ทำไมเราถึงตั้ง
อ๋อเขาคิดว่าเขาคิดว่าส่งรูปไม่สวยไปแล้วเพื่อจะมาเป็นแอดมิน
แบบเอ
ใช่เขาคิดว่าเป็น
แฟน
อ
เขาคิดว่าเป็นตัวปลอมที่พยายามปลุกปั่นสร้างสร้างแบบความร้าวฉานในกลุ่ม
discredit อ๋อ discredit มา discredit ส่งรูปไม่สวย
แล้วคือคนคนนั้นคือหนูเองโบกี้เองขอบคุณโบกี้ที่โดนเข้ามาในแฟนคลับของโบกี้แล้วโดนแฟนคลับโบกี้บล็อก
อ๋อ คนแรก
อ่ะแล้ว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 มีเขาแล้วปลดล็อกให้ตอนไหน
โบกี้
ไม่ปลดไม่ได้
มันปลดไม่ได้
ก็ต้องทำใหม่แล้วก็
แล้ว ตลอดไป
มันต้องเปลี่ยน ไอ ดี ใหม่ไปเลย
เออ
ตลอดไป
แล้วแล้วเขาทำยังไงเขาขอโทษหรือว่าเฮ้ย
เขาเขาขอโทษหมายถึงเขาขอโทษแบบซีเรียสมากเลยแต่ว่าหนูอะหนูฮะอุ้ยหนูฮ่าฮ่าหนูแบบว่าหนูรู้สึกว่ามันตลกมากเลยที่แบบว่า
เออเออ อืม เออ เออเออเออ
คนเรามีแฟนกรุ๊ปแฟนคลับแล้วกรุ๊ปแฟนคลับตัวเองบล็อกเรา
อืม
คือหนูชอบมากแบบว่าหนูแบบหนูขอบคุณที่ทุกคน enjoy กับสถานการณ์นี้
แสดงว่าเขาก็รักษาความปลอดภัยให้เราดีนะ save เราทุก
ใช่ใช่
เออ
อย่างนะ
แต่ว่า สิ่งที่ไม่ปลอดภัยนั่นก็คือเป็นหนูเอง
แต่แต่แต่อย่างตอนไปเข้าไปอย่างเงี้ยเราเข้าไปมวลรวมของเนี่ยเป็นไงแฟนคลับอะไรนั้นเราเป็นไง
เออ
เขาน่ารักมากเลยค่ะแต่ว่าบางทีหนูเข้าไปแล้วหนูมันมีแต่รูปที่ไม่พึงประสงค์ของโบกี้คือมันเป็นรูปแบบ ตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้แบบไม่ทำหน้าหรือว่าบางคนก็
เออ
อืม
เอารูปอะไรไม่รู้มาแล้วก็แบบเป็นมีมสุดยอดเลยอะ
เด็กคนนั้นโตมากลายเป็นเธอ
ใช่
เป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
แต่แต่
จริงจริงจริงๆพอเราสวยแล้วเราคิดอยากกลับไปเผารูปพวกนั้นมะหรือติดต่อ
ก็ไม่
Google ให้ลบมะไม่มีความคิดนั้นมะ
ไม่ ไม่มีเพราะหนูคิดว่านี่เป็นวิวัฒนาการที่สูงที่สุด คล้ายๆกับยุคไดโนเสาร์เลย
โอ้
อ่า
ก่อนที่ไดโนเสาร์เนี่ยไดโนเสาร์อาจจะเป็นคนก็ได้เหมือนตอนหนูเด็กคนนั้นอะที่เป็นหนูตอนเนี้ย
อ่า
เออ
คือมันแตกต่างกันมากแต่
อ๋อ
อืม
ว่าหนูก็เลยอยากเป็นแรงมีมเนี่ยก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้ลึกๆว่าถึงตอนนั้นเป็นอย่างนั้นอะแต่ตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้ได้นะ
ก็คือไม่อยากกลับไปลบเพราะบางคนรู้สึกว่าไม่อยากให้
เออ
ไม่อยาก
รูปมาถมมาเพราะว่าอยากจะกลับไปทำลายอยากกลับไป
ไม่อยาก คือถ้ามันลบเนี่ยหนูว่านานมากเลยนะมันไม่รู้จะหมดเมื่อไหร่หรอก
เออ
แต่แต่คือไม่มีนอยไม่มีอะไรคือลงได้เลยแบบนี้สบาย
คือจริงๆนอยไม่ได้เพราะคนเริ่มคือเรา
รู้สึกอะก่อนหน้านี้คนจะแชร์รูปสวยๆบนเวทีพอหลังๆจะเริ่มแชร์รูปที่ไม่แต่งหน้ามั่งอ้าปากปากค้างตรง มันรู้สึกไงว่า
รู้สึกดี
เราสาหัตการมาตั้งนาน
รู้สึกดีเพราะตัวจริงสวยกว่าในรูปพวกนั้น
อ๋อคืออยากให้มาเจออีกอ๋อตัวจริงสวยกว่า
ใช่
อ๋อ
ไม่เหมือน
พอเจอตัวจริง
เออ
ไม่เห็นเหมือนในรูปเลยในรูป
มีมั้ยมีมีคนมาพูดอย่างนี้มั้ย
มี มีค่ะแต่หนูว่าเขาปั่นน่ะ
เออ
ทำไมพลังบวกเชิงลบ
โอ้ย พลังลบเชิงบวกขอบคุณที่เข้ามาช่วยจนหนูเกิดอุบัติเหตุค่ะ
เออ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 จริงๆเราอยากให้คนจำเรายังไงบ้างหมายถึงจำตอนเราสวยหรือเพราะว่าเราจำโบกี้มาคือสวยบนเวทีเลย
คือจริงๆนะจริงๆแล้วโบก็อยากให้คนจำตอนที่ดูสวยๆสง่าๆร้องเพลงแต่ว่า
อืมอืม
โบปฏิเสธไม่ได้ว่าบางทีโบร้องเพลงโบก็อ้องบ้างบางทีโบลืมเนื้อหรือแบบคือโบไม่สามารถ ทิ้งความอ้องบางบางบางเวลาไปได้อะมันก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรคนอยากเสพอะไรเสพเลยเพราะว่าเพราะว่า เราเป็นเราเป็นหลายเราเป็นได้หลายอย่าง
เออเป็นตลกก็ได้เป็นนักร้องก็ดี
เป็นมีมก็ได้ค่ะ
แล้วคือรูปรูปแบบแต่งเวลาเราแต่งเราแบบเทพๆเลยแต่งเยอะไหมใช้เวลานานไหมต้องแต่งไหมทุกวันนี้ลง
เออ
แต่งค่ะบางรูปที่บางรูปที่จะลงจริงจังหน่อยที่แบบไปงานดีๆที่จะต้องสวยอ่ะก็คือต้องสวยแหละมันจะสวยก็ต้องสวยจริงๆแต่มันไม่สวยก็ไม่เป็นไรไม่ต้องแต่งเลยเพราะฉะนั้นบางรูปเนี่ยเราใช้เวลาแต่งข้ามวัน
อ่า รูปเดิม
ใช่
อ่ะแต่จริงๆในรูปแต่จริงมันก็สวยอยู่แล้วนี่ถ้าอยู่บนเวทีอ่ะหรือ
เออ
เรา
มันต้องเติมตรงไหนอ่ะ
เราไม่พอใจกับมันอะเรารู้สึกว่าอุ๊ยหน้ามันแต่งมาแล้วพอถ่ายออกก็มาก็ดูไม่เข้ม
อ๋อ
อ่า
เราอยากให้มันเข้มกว่านั้นเราอยากให้
อ่า
เราอยากเปลี่ยนโครงหน้าเรา
อ๋อ
อยากให้สัดส่วนตรงหน้าผากแคบลงตรงจมูกสั้นลงตรงนี้แคบลงอยากเปลี่ยนคอนแทคเลนส์บางวัน
โอ้ อ่า อ่า อ่ะงานนี้งานนี้แคบงานหน้ากว้างเหรอลูกหรือไง
ใช่ค่ะ
ทำเองเลย
โอ้มา
คือสัดส่วนหน้าไม่ซ้ำเพราะจำสูตรไม่ได้ต้องไปต้องไปดูในเหมยตูต้องเป็น
โอ้โห
preset
อ๋อความฝันอยากเป็น
อันนี้คือ
โอ้
ศิลปินหน้าใหม่
สัมภาษณ์มันเลยนะวันนี้
ความฝันอยากเป็นศิลปินหน้าใหม่
เออ ใช่ไม่ได้ท
ศิลปินหน้าใหม่ทุกไตรมาสค่ะ
อันนี้คือเราตั้งใจแต่งรูปแกงตัวเองไหมหรือว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้
แกงอะไรอุตส่าห์แต่งให้สวย
ไม่ใช่หมายถึงว่า
พยายามแต่งให้สวยจะ
อุตส่าห์แต่งให้สวยคนเอามาเป็น
ำแต่ง
รู้แล้วไง
มีมอะ
แต่งเองเลยเหรอ
แต่งเองค่ะ
ไม่รู้แล้วบางรูปมันก็ไม่
จริงป่ะเลิศ
พี่คะ
ไอ้นี่ไง
ทุกรูปในโลกที่มันเกิดขึ้นมาหนูแต่งเองหมดเลย
โอ้โห
ทุกรูปในอัลบั้มทุกปกอัลบั้ม
จริงเหรอ ไม่ได้มีทีมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะไม่ไม่งั้นถามโบเลยรูปไหนรูปรูปที่เหมือนตัวจริงสุดในไอจีที่จะไปเลื่อนมาประกอบ
ในที่เราภูมิใจสุด
รูปกิ๊บไก่ค่ะ
ยิบไก่
กิฟไก่
รูปผมสั้นกิ๊บไก่
คือ
อันนี้ใช่ไหมที่ติดตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะผมสั้นกิ๊บไก่นะคะ
อ๋อ
นั่นคือนั่นคือเหมือนตัวจริงสุด
เหมือนตัวจริงที่สุด
เหมือนสุดใช่ไหม
เหมือนสุด
ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเป็นกลยุทธ์
มันอยู่ต้นๆเองค่ะรูปกิ๊บไก่ลองดูนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลคือเป็นกลยุทธ์ให้ได้มา
นี่เหรอ
ใช่รูปรูปขวาล่างค่ะ
อ๋อ
แรกไงรูปนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วกิ๊บไก่ใช่แล้วค่ะ
โอเค
ไหนวะ
อันนี้รูปใครอ่ะ
รูปนี้
อันนี้อันนี้แม่บ้านแม่
อ๋อ
เอ้ย
บ้าน
ไม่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 
อ๋อทั้งหมดทั้งทั้งหมดทั้งมวลที่
ได้ค่ะหลาย character
คุณบัวคุณบัวคุณบัวคลี่คุณบัวคลี่
ลงมา เป็นเป็นกลยุทธ์ให้มาได้เป็นนี่ไงใช่ปะ
คือหนูไม่คิดว่าลูกค้าจะชอบอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะคือ
วันนี้ลูกค้าได้ยินความจริงแล้วนะ
คือ
เออ
คือตอนแรกหนูถามคือค่ายชอบมาเตือนบอกว่า
เออ
โบลงรูปก็ลงให้มันดีๆหน้าให้มันดีๆเราแต่งตัวดีๆทำไมต้องลงแบบนั้นหนูก็ขอโทษค่ะแต่ว่าหนูต้องลงบ้างมันแบบมันเป็นตัวหนูอะไรเงี้ย
ความเรียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
วันนี้การเป็นตัวหนูได้ได้ ได้แบบสู่สู่ความสำเร็จทุกอย่างแต่ว่า
แล้วพรีเซนเตอร์มา
เออ
คำสอนที่ดีของเรื่องนี้ค่ะ
เออ
อย่าเป็นตัวเองเลยเป็นคนอื่นที่ดีขึ้นบ้างเถอะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
จบได้สวยมาก
ดีมากครับ อ่ะเธอกล้องนี้ไปเลยเนื้อ สวยมาก
กล้องนี้นะเจ้าขอกล้องนี้นะหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ส่งไปให้หนูแต่งก่อนนะลูกเดี๋ยว
เฮ้ย
กล้องนี้นะหนึ่ง
ถ้าได้จริงก็ดี
หนึ่ง
อ่ะอ่ะมาต้องนี้จ้า
เอ๊ะ
อีกรูปนึงนะจ้า
เฮ้ยคุณป๊าก
แต่จริงๆหน้าก็เป๊ะอยู่แล้วนี่
เออขอกล้องนี้หน่อยเจ้า ขอกล้องนี้อีกรอบหนึ่ง
รอ
อ่าใส่แอปให้แล้วนะ
นี่นะแบบนี้นะได้ไหม
อุ๊ยแต่งให้ทันทีเลย ชอบมากแต่งคลิปได้ไหมคะเหมยตูมันแต่งคลิปได้นะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวผมบอกว่าเดี๋ยวพี่ลอง save ใน ไอ จี ดีกว่าค่ะเดี๋ยว Official แป๊บเดียวเอง
preset
ตัวต่อไปที่จะได้คือเหมยตู
อุ๊ย หนูสมควรได้
เรียบร้อยเรียบร้อย
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเดียว ขอบคุณครับ ได้
โอเค